กิงกะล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 ิง กิงกะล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 ิงร้องถูกเลย ตอนนี้อยู่ในอยู่กันในแดนนี่เวิลด์แล้วกันนะครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นหมาบวม หมาบวม หมาบวม เฮ้ยไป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 แก๊สแก๊สแก๊ส นี่คนยิ่งเยอะยิ่งดีเว้ย ตอนนี้ผมเล่นเป็นสายล่อตีผมชอบสายล่อตีเว้ย คือแบบ คือแบบมันผมไม่ได้ผมไม่ได้ตั้งดวงเลยนะ คืออยากเป็น คือแบบไม่ได้ไม่ได้อยากแบบ ไม่ได้อยากเอาดวงเฮ้ยไม่ใช่อะไรวะ แบบ เออ ไม่อยากเสร็จดวงอ่ะเออ ไม่อยากวัดดวงไง คนมันไม่อยากวัดดวงอ่ะทุกคน อันนี้คืออุปกรณ์ที่ใส่มา ก็กิ้งกะลิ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 ง พี่ผมเห็นนะว่าพี่เปลี่ยน กิ้งกะลิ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 ง กิ้งกะลิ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 ง โอเค มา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  กะลิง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  ลิงใช่ไหมเฮ้ย คนมีคน ใส่แล้วที ตูกะ ตูกะเอ้า โห กิ้งกะลิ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 ง กิ้งกะลิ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 ง โฮลิโฮลิฮา ฮาฮาฮี ฮีเดฮาเดโดเด ดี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  ดีจะกินมาม่า กิ้งกะลิงกะลิง โอ้ยร้องยังไงวะ มันติดเพลงเนี้ย วิโอ้ย ตอนนี้โหยผมฉัน สำหรับสายโรตี อยู่ไหนเนาะ อยู่ไหน อินทวิสเต็ด โอ้ไม่ต้องการเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ของนี่แล้วแบบ อันนี้แล้วว่าโอ้โห กิงกะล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 ิง มีน้ำหมึกอยู่แถวนี้ไหมฮะ กิงกะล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 ิง กะลิงกะลิงกะลิง ใส่ไอ้สองอันนี้แล้วก็วิ่งไวอ่ะ วิ่งไวมาก กิงกะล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 ิง กิงกะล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 ิง แล้ว โอ้ อุ้ย เฮ้ยอีแดนนี่มึงขายมึงขายตั้งแต่ชั้นแรกเลยเหรอ ไอแดนที่มึงไปเอามาจากไหน เอามันมา เฮ้ฉันบีดแกไอแดนนี่มาโอ้โหเสียดาย เสียดายมากเลย โอ้ย ไม่นะทำไมตังค์ไม่พอเนี่ย น่าสนใจมาก ไม่มีอะไรให้ไม่มีอะไรให้ ว้าย อย่า ฉัน ตัวล่อที่ไร้ประโยชน์ พวกคุณฟังนะผมคือตัวล่อที่ไร้ประโยชน์ที่สุด กิงกะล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 ิง ปีละโฮมิอา โอ้ย ไม่เลย เสียหัวใจให้ตัวธรรมดา ให้ตัวอัน เมื่อกี้ใครได้ยินเสียงผมเป็นลูกหมาป่ะ โอ้ โอ้ no way กินกะลิง น่าสนใจไม่เกิดอะไรพวกนี้ กิงกะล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 ิง ปีละ โอ้โหเจ๊แก เจ๊แกตายแล้ว บล็อกเทนตาย บล็อกเทนตุยไปแล้ว เวลาช่วยวิธีการสามใบผมให้เราด้วย อะไรนะ โอ้ยโอ้ยน่าสมเพชมาก โอ้โห ไฟดับด้วย ไฟดับซักด้วย โอ้โหอีกกู ไม่มีอะไรจะเอาไม่มีอะไรจะเก็บไว้ในตัวแล้วดันมาโยน ดันมาโดน ตัวอะไรอะตัวอะไรตัวอะไร ตัวอะไรนี่ ผมเจอตัวอะไรนี่ กิงกะลิง ผมจะทำการเล่นเลยนะ โอ้ผมผมเลยที่ผมไม่ทำหน้าที่เลย ก็ ก็ปั่นก็ต้องปั่นอะ ถ้าเป็นเจมเมอร์ปั่นก็ต้องปั่นนะทุกคน คือตอนนั้นเล่นเป็นชิปโห คือไอดีเก่าเล่นเป็นชิปโหโคตรกาก ไม่นะ เออ สวยนี่วันนี้ก็ใจร้อน ไปทางไหนไปทางไหน ไม่มาแล้วไปทางไหนเจอ จะตาย เร็ว ไม่ทำเลย ทำเลย ไปนี่ค่ะ วิ่ง ไปเลย ใช้มัน yes ถ้าตายนี่คือแบบ อุบาท อุบาทอุบาท ที่ like to happy to go to come up as it is all the bad they got good fun hello มาตัวที่ like to happy today มาถึงกาบอก เดี๋ยวนะ สิ่งนั้นมัน กะลิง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  อีโอ อา อีดี กะลิง โอกิงกะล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 ิง โอ้ เดินเข้ามาชั้น ขอห้องเคมีเครื่องปั่นน้ำมันรีบออกก่อน กิงกะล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 ิง กิงกะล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 ิง มันเห็นยังไงวะ มันเห็นยังไงอ่ะ มันเห็นยังไงอ่ะ โน้ โน้ คือแบบอุปกรณ์ไม่ทำงานอ่ะ Diesel and Diesel อยาก เรียกอุปกรณ์ของ Diesel and Diesel อะ เรียกว่า Diesel and Diesel ชื่ออะไรกันจำชื่อผิด กะลิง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  กิงกะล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 ิง ไปจิ้วจิ้วจิ้ว อย่ามาคอมเมนต์ว่าผมนะว่าผมแบบเป็นตัวสายล่อตีที่อุบาท กาก กากจริงๆ โอ้ไม่เห็นได้ไงวะไม่เห็นได้ไงวะตัวอ้วนขนาดนี้ บุ๊ฟ มีแค่นี้หมอไอเทม ฉันเกิดมาเป็นตัวหล่อ ที่ ที่กาก ที่ กากง่อย ชิวกาย ฉันเป็นชิวกายตัวหนึ่ง มันเป็นตัวที่ไรประโยชน์มากเลย ต้องซื้อมาทำไมวะเนี่ย จริงมันก็ดีนะ นี่ไม่มีอะไรเลย โอ้ย โอเค มามามา นี่เดี๋ยวรอให้อีก Hi guys. เฮ้ย เราจะเจอเนี่ย เฮ้ยของดี เก็บเลย มา เฮ้ยของดี ที่แค่ของดี ดีมาก มีลูกอมสีลุงนี่ของดีนะทุกคน ของดีมาก ของดี เฮ้ย ก็เซอ โอ้ my god ของดี ไม่มีไออันนี้อยู่แถวนี้หรอ ไอแคปซูลนี้ อย่ามาทางนี้พี่ ร้อย ตุ๊ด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 แกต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 เออ โอ้ my god โอ้ my god เฮ้ยอันนี้มีอะไร เฮ้ย ซื้อเลย เออมันเยอะมากเลยดี ทีหลังเอามาเยอะๆนะ มาเยอะๆฉันจะทำฉันจะทำการแกง ฉันจะพยายามพูดมากทำเพลงเลยไป อะไรอะไรอะไร โอ้ มามา เออมันมาโอ้ดีมากอีน้อง เปอร์เซ็นต์คอสโม รู้แล้วฉันนี่มีคอสโม โอ้เมื่อกี้ตายจ้ะ โอเคงั้นเรา ไปกันเถอะ ไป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  นี่แปดคนครบจ้า มา โอเค ก็แค่ถึงชั้น เก้ากับแปดก็พอ มา เฮ้ย จริงด้วย ไม่ต้องการเปอร์เซ็นต์ของเขาแล้ว ใช่ใส่แล้วตีเลย เธอเก็บอะไร เออมีสายล่อด้วย จะกลัวทำไม เฮ้ยขอบคุณนะกู มานี่เลย มาเบบีเบบี เออ ตอนนี้ตายถ้าตายรอบนี้ก็จบคลิป มานี่ เออกูดีมาก แล้วใครเดินมาวะ